สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็พบกับพี่มิ้นอีกเช่นเคย วันนี้เราจะเรียนเรื่องการอินทิเกรตเฉพาะรูปในรูปแบบที่ 2 กันนะคะ ซึ่งรูปแบบที่ 2 ที่เราจะเรียนกันวันนี้ เป็นเรื่องของการอินทิเกรต tan กำลัง n คูณกับ sec กำลัง n ซึ่งรูปแบบที่2นะคะจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 3 กรณี ได้แก่กรณีแรกนะคะ n เราเป็นคู่ ในกรณีที่ n เป็นคู่นะคะ จะให้น้องลดกำลังของ n ลงนะคะ ก็คือลด n ลงไปทั้งหมด ลด n ลงไป 2 นั่นเองก็คือ n ลบ2ให้คูณอยู่กับตัวฟังก์ชันตรีโกณที่ยกกำลัง 2 ที่ลดออกไปนั่นเอง ซึ่งในตรงนี้น้องจะเห็นว่า n เรามันเป็นกำลังของ sec ใช่ไหมคะ ก็คือจะเป็น sec กำลัง n เพราะฉะนั้นเราก็จะลดกำลังของ sec กำลัง n ออกเป็น sec กำลัง n ลบ2คูณอยู่กับ sec กำลัง 2 นั่นเอง และเอกลักษณ์ที่เราจะใช้กันในเรื่องนี้นะคะ ก็คือในรูปแบบที่ 2 นี้ที่เราจะใช้บ่อยที่สุดก็คือ tan กำลัง 2 tan กำลัง 2 บวกด้วย 1 เท่ากับ sec กำลัง 2 นั่นเอง เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่ตัวอย่างกันเลย ตัวอย่างที่ 1 ให้น้องๆหาค่าของ tan กำลัง 7 คูณอยู่กับ sec กำลัง 4 น้องจะเห็นได้ชัดเลยนะคะ ก็คือน้องจะเห็นได้ชัดเลยว่า sec เรามันยกกำลังคู่ เพราะฉะนั้นให้น้องจัดรูปให้มันอยู่ในรูปของ sec กำลัง n ลบ2คูณอยู่กับ sec กำลัง 2 นั่นเอง เราก็จะได้เป็นเท่ากับอินทิเกรตของ tan กำลัง 7 คูณอยู่กับ sec กำลัง n ลบ2ก็คือ4ลบ2ก็เหลือ 2 แล้วก็คูณอยู่ด้วย sec กำลัง 2 นั่นเอง เทียบด้วย dx ต่อไปให้น้องนะคะ จัดรูปของ sec ตรงนี้เราจะเห็นว่า sec กำลัง 2 นั้นมันมีอยู่ 2 ตัว ก็คือมีตัวนี้ แล้วก็ตัวหลังนี่เอง ให้เราเลือกตัวใดตัวหนึ่งนะคะ แต่มันจะมีบางกรณีที่มันกำลังไม่เท่ากัน ให้เราเลือกกำลังที่มากกว่านะคะ จัดให้อยู่ในรูปของ tan โดยใช้เอกลักษณ์ตรีโกณก็จะได้เป็น tan กำลัง 7 x คูณอยู่กับ สมมติเราให้ตัวแรกเป็นจัดอยู่ในรูปของ tan นะคะ ก็จะได้เป็น 1 บวก tan กำลัง 2 คูณอยู่กับ sec กำลัง 2 เทียบ dx นั่นเอง ทีนี้ให้เรากระจายรูปของ tan เข้าไปในวงเล็บนะคะ ก็คือให้คูณ tan เข้าไป จะได้เท่ากับอินทิเกรตของ tan กำลัง 7x บวกด้วย tan กำลัง 9x ทั้งหมดคูณอยู่กับ sec กำลัง2เทียบ dx นั่นเอง ทีนี้ให้เราเลือกตัวใดตัวหนึ่งเป็น u เวลาเลือกเป็นตัวใดตัวหนึ่งเป็น u นะคะ ให้น้องเลือกตัวที่มีกำลังเยอะที่สุดเป็น u เพราะฉะนั้นจะให้ u เท่ากับ tan x นั่นเอง เราจะเลือกแค่ตัวตรีโกณนะคะเป็น u เพราะฉะนั้นก็จะได้ du เท่ากับ diff tan ได้ sec กำลัง2 dx ด้วยนะคะ ทีนี้นำค่าของ u แล้วก็ du มาแทนลงในอินทิเกรตเราก็จะสามารถหาค่าอินทิเกรตออกมาได้แล้ว จะได้เป็นอินทิเกรตของ u กำลัง7บวกด้วย u กำลัง9ทั้งหมดคูณอยู่กับ du นั่นเอง ก็จะได้เท่ากับ u กำลัง8หาร8บวกด้วย u กำลัง10หารด้วย10แล้วก็บวกด้วย4ถ้าแทนค่า u กลับ เราก็จะได้เป็น tan กำลัง8หาร8บวกด้วย tan กำลัง10หาร10แล้วก็บวกค่า c นั่นเอง นี่คือคำตอบ ต่อไปเป็นกรณีที่2ของรูปแบบที่2นะคะ กรณีที่2เมื่อ m เป็นจำนวนคี่ เราจะเห็นว่า m นะคะ มันเป็นกำลังของ tan จะได้ว่าให้เรานะคะ แยก ก็คือให้เรานะคะ แยก sec แล้วก็ tan ออกมาอีกหนึ่งตัว ก็คือลดดีกรีของทั้งสองตัวนั่นเอง ให้เราลดดีกรีของทั้งสองตัวลงมา1ดีกรี แล้วใช้เอกลักษณ์ตรีโกณ tan กำลัง2เท่ากับ sec กำลัง2ลบ1นั่นเอง ก็คือเปลี่ยนรูป tan ให้อยู่ในรูป sec นั่นเองในกรณีที่2เดี๋ยวเรามาลองดูจากตัวอย่างกันเลย ตัวอย่างให้หาอินทิเกรตของ tan กำลัง7คูณด้วย sec กำลัง5เทียบ dx เพราะฉะนั้นเราเห็นว่า m ของเรานะคะเป็นจำนวนคี่ เพราะฉะนั้นให้เราลดดีกรีของทั้งสองตัวลง1ดีกรี ลดลงไป1 7ลบ1เหลือ6 sec ลบ1ก็เหลือ4และต้องคูณอยู่กับตัวที่ลดลงไปนั้น ทีนี้ให้จัดรูป tan อยู่ในรูปของ sec ก็คือเราจะเห็นว่าตรงนี้เอกลักษณ์ตรีโกณของเราก็คือ tan กำลัง2แต่เรามี tan กำลัง6เพราะฉะนั้นให้เราจัดรูป tan ให้อยู่ในรูปของ tan กำลัง2ก่อน ก็คือ tan กำลัง2 x ทั้งหมดคูณอยู่กับกำลัง2นั่นเอง เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่า tan กำลัง2 กำลัง3แล้วก็ sec ใส่ตัวเดิมลงไปเหมือนเดิม ตรงที่เราไม่ได้เปลี่ยนค่าให้เราใส่เหมือนเดิมนะคะ x dx เปลี่ยนรูปแทนกำลังสองให้อยู่ในรูปของ sec กำลังสองลบ1ก็จะได้เป็นอินทิเกรตของ sec กำลังสอง ลบ1ทั้งหมดกำลัง3แล้วก็คูณอยู่กับ sec กำลัง4 tan x sec x dx นั่นเอง ทีนี้จัดรูปสมการจะได้เป็นอินทิเกรตของ sec กำลัง6ที่เป็น sec กำลัง6เนื่องจากว่าเราคูณ sec ตัวนี้เข้าไปนะคะ เป็น sec กำลัง6ลบกับ sec กำลัง4ดังนั้นนะคะ เราจะได้อินทิเกรตออกมาเป็นอินทิเกรตของ ส่วนนี้ ภายในวงเล็บนี้เป็นกำลัง3สมบูรณ์ให้เราจัดรูปก่อน สูตรกำลัง3สมบูรณ์ก็คือ หน้ากำลัง3ก็จะได้เป็น sec กำลัง2 x คูณทั้งหมดกำลัง3ลบ3หน้ากำลัง2ก็จะเป็น sec หน้ากำลัง2ก็กลายเป็นกำลัง4ตรงนี้หน้ากำลัง3ให้เราเปลี่ยนเป็นกำลัง6ไปเลยก็ได้นะคะ คือ ได้เป็น sec กำลัง6ลบ3 sec กำลัง4คูณหลัง หลังคือ1แล้วก็ บวกด้วย3หน้าแล้วก็หลังกำลัง2นั่นเอง หน้าเราก็คือ sec กำลัง2หลังกำลัง2คือ1ก็มีค่าเป็นเท่านี้ ดังนั้นแล้วก็บวกด้วยหลังกำลัง ลบหลังกำลัง1แล้วก็ลบหลังกำลัง3ลบหลังกำลัง3ก็คือ1นั่นเอง แล้วก็คูณอยู่กับ sec กำลัง 4x tan x sec x dx นั่นเอง แล้วตรงนี้พี่จะเขียนสูตรของกำลัง3สมบูรณ์ไว้ให้ ก็คือหน้ากำลัง3บวก3หน้ากำลัง2หลังบวก3หน้าหลังกำลัง2บวก หลังกำลัง3แล้วก็อีกสูตรหนึ่งก็คือหน้าลบหลังทั้งหมดกำลัง3ก็คือ หน้ากำลัง3หน้ากำลัง3ลบ3หน้ากำลัง2หลังบวก3หน้าหลังกำลัง2ลบด้วยหลังกำลัง3นั่นเอง ดังนั้นเมื่อเรากระจายเข้าไปนะคะ แล้ว กระจาย sec เข้าไปด้านใน ก็จะได้เป็นเท่ากับอินทิเกรตของ sec กำลัง 10 ลบด้วย 3 sec กำลัง 8 หารเหมือนกันเลขชี้กำลังบวกกันนะคะ แล้วก็บวกด้วย 3 sec กำลัง 6 ลบ sec กำลัง 4 ซึ่งทั้งหมดนี้คูณอยู่กับ tan x แล้วก็ sec x dx นั่นเอง เพราะฉะนั้นให้เราไปเลือกค่า u เหมือนเดิม เวลาเลือกค่า u ให้เลือกค่าที่มีกำลังเยอะ เพราะฉะนั้นก็ u เราก็คือ ตัวที่มีกำลังมากที่สุดก็คือ sec นั่นเอง เพราะฉะนั้นให้ u เป็น u ของเราคือ sec x นั่นเอง diff u diff sec ได้ tan sec ดังนั้นเมื่อเราแทนค่าของ u แล้วก็ du ลงไปก็จะได้เท่ากับอินทิเกรตของ u กำลัง 10 ลบ 3u กำลัง 8 บวกด้วย 3u กำลัง 6 ลบด้วย u กำลัง 4 ทั้งหมดเทียบ du นั่นเอง เพราะฉะนั้นก็จะเท่ากับ u กำลัง 11 หาร 11 ลบ 3u กำลัง 9 หาร 9 บวก 3u กำลัง 7 หาร 7 ลบ u กำลัง 5 หาร 5 แล้วทั้งหมดบวก c นั่นเอง ดังนั้นคำตอบของข้อนี้เมื่อแทนค่า u กลับก็คือ แทนกำลัง 11 หาร 11 ลบ น้องจะเห็นว่า 3 กับ 9 ตัดกันได้ เป็น 1 แล้วก็เป็น 2 ก็จะเป็น ต้องขออภัยค่ะ ตรงนี้ u ของเราคือ sec ไม่ใช่ tan เพราะฉะนั้นก็เป็น sec sec กำลัง 11 หาร 11 แล้วก็ sec กำลัง 9 หาร 3 บวกด้วย 3 sec กำลัง 7 หาร 7 ลบ sec กำลัง 5 หาร 5 แล้วก็ บวกค่า c นั่นเอง ในกรณีที่ 3 ก็คือเราจะพิจารณารูปแบบของ m เป็นจำนวนคี่แล้วก็ m เป็นจำนวนคู่และ n เป็นจำนวนคี่นะคะ ตรงนี้น้องจะเห็นว่าเอกลักษณ์ตรีโกณพี่เขียนผิดให้น้องแก้นะคะ ก็คือ tan กำลังสองมันจะเท่ากับ sec กำลังสองลบด้วย 1นะคะ โอเค ก็คือในกรณีที่ 3 ให้เราเปลี่ยนรูปของ tan นะคะ อยู่ในรูปของ sec กำลังสองลบ1นั่นเอง แล้วค่อยหาค่าอินทิเกรตแค่ของ sec ออกมา ดังนั้น จากตัวอย่างเราให้หาอินทิเกรตของ tan กำลัง4คูณอยู่กับ sec เทียบ dx เราจะเห็นว่า tan เป็นจำนวน tan กำลังเป็นจำนวนคู่และ sec กำลังเป็นจำนวนคี่ เพราะฉะนั้นให้เราเปลี่ยนรูปของ tan ให้อยู่ในรูปของ sec ซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วนะคะว่า tan กำลัง 4x นั้นเท่ากับ tan กำลัง 2x ทั้งหมดกำลัง2นั่นเอง เพราะฉะนั้นก็จะได้ว่าอินทิเกรตของ tan กำลัง 2x ทั้งหมดกำลัง2คูณอยู่กับ sec x เทียบ dx จะเท่ากับ ก็คือจัดรูป tan กำลัง2ให้อยู่ในรูปของ sec ก็จะได้เป็น sec กำลัง 2x ลบ1ทั้งหมดกำลัง2คูณอยู่กับ sec x dx นั่นเอง ทีนี้ให้เราจัดรูปสมการให้เรียบร้อยแล้วค่อยหาค่าอินทิเกรตออกมา เมื่อเราจัดรูปสมการก็จะได้เป็นหน้ากำลังสองก็คือสูตรกำลังสองสมบูรณ์ หน้ากำลังสองก็เปลี่ยนเป็นกำลังสี่เพราะว่า2กำลังสองนั่นเอง ลบ2หน้าหลัง2คูณหน้าหน้าคือ sec กำลังสองหลังคือ1แล้วก็บวกด้วยหลังกำลังสองนั่นเอง ซึ่งทั้งหมดนี้คูณอยู่กับ sec x dx ทีนี้เราก็นำฟังก์ชันที่เหมือนกันเข้าไปคูณก็จะได้เป็น sec กำลัง5ลบด้วย2 sec กำลัง3แล้วก็บวกด้วย sec x แล้วก็ทั้งหมดเทียบ dx นั่นเอง ทีนี้น้องจะเห็นว่ารูปของฟังก์ชันเรานะคะ มันอยู่ในรูปของการอินทิเกรต sec หมดเลย ซึ่งเรามีสูตรการหาอินทิเกรตของ sec โดยเฉพาะก็คือสูตรนี้ ให้น้องใช้สูตรนี้ในการหาอินทิเกรตออกมา ซึ่งพี่ก็ได้หาแล้ว และพี่ตรงนี้พี่จะเว้นไว้ให้น้องลองทำนะคะ และจะให้คำตอบก็คือให้เฉลยไป ซึ่งเฉลยของข้อนี้ก็คือ1ส่วน4คูณกับ sec กำลัง3 tan ลบด้วย5ส่วน8 sec tan บวก3ส่วน8 ln ของ sec x บวกอยู่กับ tan x แล้วก็บวกด้วยค่า c นั่นเอง ในกรณีของรูปแบบที่ 2 ของการอินทิเกรตฟังก์ชันรูปแบบเฉพาะก็จบลงไปแล้ว ซึ่งมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 3 กรณี ก็คือการอินทิเกรตของตรีโกณ อินทิเกรตของพวก tan กำลัง m คูณอยู่กับ sec กำลัง n มีทั้งหมด 3 กรณี กรณีที่ 1 n เป็น เมื่อ n เป็นอะไรคะ ก็คือ n เป็นคู่ กรณีที่ 1 n เป็นคู่ n เป็นคู่ ให้เราใช้เอกลักษณ์ตรีโกณก็คือ tan กำลัง 2x บวก 1 เท่ากับ sec กำลัง 2x นั่นเอง ในกรณีที่ 1 นะคะ ก็คือให้น้องจัดรูปของ tan ให้อยู่ในรูปของ sec นั่นเอง จัดรูปของ sec ให้อยู่ในรูปของ tan กรณีที่ 1 ที่ต้องเน้นเลยก็คือ จัดรูป sec ให้อยู่ในรูปของ tan แล้วอินทิเกรตกรณีที่ 2 n เป็นจำนวน ก็คือกรณีที่ 2 m เป็นจำนวนคี่นั่นเอง m เป็นคี่ ให้ใช้ sec กำลัง2ลบ1เท่ากับ tan กำลัง2ในกรณีที่ 2 จะตรงกันข้ามกับกรณีที่ 1 ก็คือ จัดรูป tan เป็น sec แล้วอินทิเกรตกรณีที่ 3 m เป็นคู่ แล้ว n เป็นคี่ ใช้ sec กำลัง2ลบ1เท่ากับ tan กำลัง2เหมือนเดิม แล้วก็จัดรูปเหมือนกันกับข้อ2จัดรูปเหมือนกันกับกรณีที่2นั่นเอง แล้วค่อยอินทิเกรตตามสูตร สูตรของการอินทิเกรต sec ซึ่งอยู่ด้านบนนั่นเอง ต่อไปจะขึ้นรูปแบบที่ 3 ของการอินทิเกรตรูปแบบเฉพาะ ก็คือการอินทิเกรตของ พวก cot กำลัง m แล้วก็ cosec กำลัง n นั่นเอง ในกรณีในรูปแบบที่ 3 นะคะ จะมีทั้งหมด 3 กรณีเหมือนกันกับของพวก sec tan แล้วก็มีเอกลักษณ์ตรีโกณอันเดียวที่ใช้ แต่จะเปลี่ยนรูปตามฟังก์ชันที่เราต้องการนั่นเอง ซึ่งตัวนี้เดี๋ยวเรามาลองทำตัวอย่างข้อนี้กันเลย ตัวอย่างข้อนี้เราจะเห็นว่า m เป็นจำนวนคี่ แล้ว n นะคะเป็นจำนวนคู่ ตัวนี้มันจะเข้าเงื่อนไขของกรณีที่ 1 นั่นเองก็คือเมื่อ n เป็นจำนวนคู่นั่นเอง ให้เรา ลดจำนวนของ n ลง 2 จำนวน คือให้ลดดีกรีของ n ลง 2 ดีกรี จะได้เป็นอินทิเกรตของ cot กำลัง 3 คูณอยู่กับ cosec กำลัง 2 แล้วก็ คูณด้วย cosec กำลัง 2 อีกทีเนื่องจากว่าลดดีกรีลง จะได้เท่ากับ ตัวนี้ก็คือให้เปลี่ยนรูปของ cosec นะคะ ให้อยู่ในรูปของ cot นั่นเอง เราก็จะได้เป็น อินทิเกรตของ cot กำลัง 3 x เป็นรูปของ cosec ให้เราเลือก cosec ที่มีกำลังมากที่สุดนะคะ ตรงนี้น้องจะเห็นว่าตัวทั้งสองตัวมีกำลังเท่ากัน เพราะฉะนั้นก็เลือกตัวใดตัวหนึ่ง เราก็จะได้เป็น 1 บวก cot กำลัง 2 ก็คือเท่ากับ cosec กำลัง 2 นั่นเอง แล้วก็คูณกับ cosec กำลัง 2x เทียบ dx นั่นเอง ทีนี้ก็ให้กระจาย cot เข้าไป แล้วก็หา u เหมือนเดิม ก็จะได้เป็น cot กำลัง 3x บวกด้วย cot กำลัง 5x แล้วก็ทั้งหมด คูณกับ cosec กำลัง 2x เทียบ dx นั่นเอง ทีนี้น้องก็จะเห็นว่า เรามี cot แล้วก็ cosec ให้เราเลือก ตรงนี้ที่เป็น cosec ให้เราเลือก u นะคะที่มีกำลังมากที่สุด น้องจะเห็นว่าตัวที่มีกำลังมากที่สุดก็คือ cot นั่นเอง เพราะฉะนั้น u ของน้องก็จะเท่ากับ cot x นั่นเอง ทีนี้ diff u diff u diff cot ได้อะไร diff cot ได้ลบ cosec ลบ cosec กำลังสองเทียบ dx นั่นเอง ทีนี้แทนค่ากลับลงในอินทิเกรตของเราก็จะได้อินทิเกรตของ u กำลัง3บวก u กำลัง5คูณกับลบ du เนื่องจากว่าตรงนี้ของเรามันติดลบก็ให้ย้ายลบไป ก็จะได้เท่ากับดึงลบออกมาอินทิเกรตของ u กำลัง3บวก u กำลัง5คูณกับ du ก็ได้เท่ากับลบของ u กำลัง4หาร4บวก u กำลัง6หาร6บวก c นั่นเอง ได้เท่ากับลบของ เมื่อเราแทนค่า u กลับก็คือลบของ cot กำลัง4หาร4ลบ cot กำลัง6หาร6บวก c นั่นเอง สรุปก็คือรูปแบบที่3รูปแบบการอินทิเกรตของรูปแบบที่3การอินทิเกรตของ cot กำลัง m แล้วก็ cosec กำลัง n ให้ใช้นะคะ ให้ใช้ ก็คือใช้ขั้นตอนเหมือนของรูปแบบที่2นะคะ จะใช้เอกลักษณ์ตรีโกณเอกลักษณ์ตรีโกณที่ใช้นะคะก็คือ cosec กำลังสองนั้นเท่ากับ1บวก cot กำลังสองนั่นเอง